สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข้อยก็สิมาอัปเดตให้ฟังเนาะว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ กับหมู่หลังจากกลับมา <laughs> อันนี้เนาะพ่อน้องเจสสิก้าหลังจากที่เรากลับมาแต่ซ่อมรถเนาะ ว่าไปซ่อมรถวันอาทิตย์ เขากะบ่ซ่อมบ่ได้บ่มีอะไรก็ต้องไปใหม่พี่น้องเพราะว่ากลับมาเพิ่นก็บ่สำบายพี่น้อง <laughs> ก็ย้านติดเชื้อติดหยังมาเขาก็เลยบอกว่าเอออยู่เมืองนี้มันยังบ่มีไผติด เธออาจสิบ่ติดก็ได้เขาว่าจั่งซี้เนาะมันอาจสิบ่แม่นก็ได้เพราะว่ายังบ่ทันมีไผติดจักคนแต่เธอสิไปติดมาแต่ไสข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะเราก็ละสบายใจขึ้นหน่อยหนึงเนาะก็สิมาอัปเดตเนาะพี่น้องว่ามื้อนี้เป็นจังไดเนาะ หลังจากที่ข้อยลงวิดีโอก่อนเนาะว่าวันที่29เขาสิปิดเมืองแต่ว่าบัดนี้ คนบ่เชื่อพี่น้องบัดนี้คนบ่เชื่อแบบเขาก็เลยใส่มาตรการเด็ดขาดเนาะพี่น้อง จะปิดเมืองภายใน 48 ชั่วโมงก็คือนับตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเขาอันประกาศมานะนับตั้งแต่เมื่อวานนี้ 48 ชั่วโมงก็เหลือจักชั่วโมงก็บ่ฮู้ละพี่น้องเขาก็ปิด shutdown 48 hour เขาว่าจั่งซี้เนาะเขาก็ปิดเมืองปิด ตอนแรกว่า 29พอได้สิเข้าสิออกก็ฟ้าวเข้าฟ้าวออกจังซี้เนาะบัดนี้ มาตรการเด็ดขาดคือ 48 ชั่วโมงสิปิด เพราะว่ามันคนติดเป็นพันคนนะพี่น้องติดขึ้นจากติดมื้อละ10คน20คน50คนเพราะมันติดขึ้นมาเรื่อยๆมันสิ ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องขึ้นมาเรื่อยๆจาก100คนก็เป็น200คน300คนเป็นพัน ตั้งแต่นับมื้อจากสิค่อยซื้อของไอ้มาตุนก็ตั้งแต่3อาทิตย์ที่แล้วก็สิเป็นเดือนหนึ่งล่ะพี่น้องก็ตอนนี้ก็6,000กว่าคนเนาะติดเพิ่มก็ลางมื้อก็พันคนลางมื้อก็700-800เงี้ยก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง ก็คือคนมันติดหลายบัดนี้คนก็บ่ค่อยเชื่อนะพี่น้องคนอยู่นี่ก็มึนคือกัน <laughs> ไปอ่านในเพจก็ว่าจะเป็นมันมึนพวกอีหยังจังซี่นะก็จมกันไปเนาะก็ จักสิว่าแนวใด เขาก็ว่าเขาปลอดภัยเขาก็ว่าแถวนี้บ่มีเขาก็บ่ได้ป้องกันอีหยังจังซี่เนาะคือความละเมิดความสลาใจนั่นล่ะพี่น้องเว้าง่ายๆซะไป ความมันบ่เชื่อฟังคนนั่นล่ะเนาะบัดนี้เขาก็เลยใส่มาตรการเด็ดขาดก็คือ ปิดเมืองภายใน 48 ชั่วโมง ผู้ใดออกไป ร้านอาหารต่างๆอีหยังจังซี่ก็ปิดผับบาร์ อันโรงออกกำลังกายโรงยิมโรงหยังก็ปิดจังซี่เนาะ ไอ้เปิดตาซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไอ้ร้านขายยาโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไป ตัวใดก็เปิดก็ ปิดก็จังซี่นะหรือว่าพวกโรงงานเขาบ่หยุดพี่น้อง คนที่เขาเฮ็ดงานโรงงานเขามาโพสต์ว่าเขาบ่ได้หยุดเนาะโรงงานเพราะว่าเขาต้องผลิตสินค้าออกมาให้คนบริโภคจังซี่นะค่ะสมมุติว่าโรงงานปิดนี่ก็สิบ่มีของกินของใช้ว่าซั่นซะพี่น้องโรงงานเขาก็ยังเปิดอยู่เนาะแต่ก็บ่ฮู้ดอกว่าอาจสิปิดก็ได้นะพี่น้องมันบ่แน่บ่นอนเนาะ ของโรคระบาดนี่มันบ่แน่บ่นอนเด้พี่น้องบ่แม่นว่าเฮาสิไปกะเกณฑ์ได้ว่ามันต้องเป็นจังซั่นจังเป็นจังซี่มันบ่ทันได้ได้ว่าซั่นซะมันอาจสิได้ในเวลาต่อไปแต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ได้เนาะ นั่นล่ะก็ปิดแล้วก็ ผู้ใดสิเข้าสิออกก็ออกบ่ได้เข้าบ่ได้บัดนี้ผู้ใดไปซุ่มนุมเกินไอ้3คนขึ้นไป2คนขึ้นไป ก็ห้ามอยู่ใกล้กันจังซี่เนาะเขาก็สิจับล่ะบัดนี้พี่น้องจับปั๊บ <laughs> จับปั๊บแล้วบอกบ่ฟังความหลายแม่นบ่เขาบอกให้อยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านบ่อยู่ตำรวจย่างตอนนี้ตำรวจย่างแซวซ่าอยู่ในเมืองแล้วบัดนี้ เพราะว่าเขาใส่มาตรการเข้มแล้วเนาะว่าอัน ปิดเมืองภายใน 48 ชั่วโมง คนอยู่ต้องอยู่ในบ้านห้ามออกมาทางนอกคันบ่อยู่ในบ้านแต่เธอออกไปซุ่มนุ่มเกินกว่า2คน ขึ้นไปจังซี่เนาะ อยู่ไกลกัน สมมุติว่าในครอบครัวหนึ่งน่ะ ได้อยู่แต่ว่าคนหลายๆครอบครัวมาอยู่ร่วมกันบ่ได้จังซี่นะแบบ ไปคือสมมุติว่าไปหลายๆคนจังซี่ถ้าอยู่ครอบครัวเดียวกันน่ะบ่เป็นหยังถ้าสมมุติว่า คนละครอบครัวมาอยู่นำกันนี่เขาสิจับปรับจังซี่นะพี่น้องเนาะก็เป็นประมาณนี้ <laughs> เนาะข้อยก็ ฟังข่าวนะพี่น้องฟังข่าวนั่นแน่นี่แน่เมืองไทยแน่ก็ บางคนก็ว่าโอ้ยเมืองไทยเก่งอากาศร้อนบ่ติดดอกจังซี่เนาะก็ขอให้มันเป็นจังซั่นพี่น้องแต่ข่อยย้านมันบ่เป็นจังซั่นน่ะติล่ะเพราะว่าหยังบ่ เพราะว่าโรคติดต่อก็คือโรคติดต่อพี่น้อง <laughs> ก็เจ้าสิเป็นน้อยเป็นหลายเจ้าก็คันได้ติดแล้วมันก็ติดเนาะคันผู้ใดบ่มีภูมิคุ้มกัน มันก็แพ้นั่นนะพี่น้องแพ้ไวรัสตัวนี้เนาะเพราะว่ามันไปหม่องเข้าไปในปอดเนาะปอดนี่เป็นอวัยวะที่สำคัญของคนอยู่แล้วล่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสมมุติเข้าไปเนี่ยมันก็สิไปเป็นขี้มูกเหนียวเหนืดอยู่ในปอดเฮาเนาะ บัดเทื่อนี่มันก็ขากออกบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันไปติดอยู่ในหั้นน่ะนะมันบ่ขับออกมาเพราะว่าคันเป็นขี้มูกใสๆมันก็สิขับออกมาได้อยู่แต่ว่าอันนี้มันเป็นขี้มูกเหนียวๆไปติดอยู่ในปอดเฮาจังซี่เนาะมันก็สิแข็ง แข็งเข้าแข็งเข้านะพี่น้อง ล่ะ มันก็สิเป็นนั่นล่ะมันก็สิเป็นเฮ็ดให้เฮาหายใจลำบากจังซี่นะก็นั่นล่ะพี่น้องข้อยก็ฮู้ข้อยก็คิดว่าทุกคนก็สิฮู้อยู่หรอกเพราะว่าซุมื้อนี้อันโลกมันทันสมัยเนาะไอ้ไปทั่วถึงกันนอกเสียจากว่าจะเสพเคพครบแล้วก็มีสติบ่เนาะมีสติปัญญาในการใช้ชีวิตบ่เนาะพี่น้องเนาะ เขาก็บอกว่าให้อยู่ในบ้านโรคนี้มันหายเองได้บ่มันก็หากผู้ใดแข็งแรงก็สามารถต่อสู้กับไวรัสตัวนี้ได้คือแข็งแรงหยังบ่ก็ คือ ถ้าสมมุติว่าเราป่วยปุ๊บเราก็ต้องรักษาตัวเนาะพี่น้องเนาะกินยาอันออกกำลังกายกินของมีประโยชน์แม่นบ่พี่น้องบ่แม่นว่า กินแต่เหล้าเมาแต่ยาเนาะเป็นหวัดเป็นไอก็บ่สนใจจังซี่มันก็เฮ็ดให้นำพาไปถึงการเสียชีวิตได้เนาะ คันสมมุติว่าคนหรือว่าคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้วคันไปติดจังซี่มันก็โอกาสตายมันก็หลายนะพี่น้องก็ พยายามเนาะอยู่คันผู้ใดอันไปแต่กรุงเทพกรุงไทยไปอย่าไปไกลพ่อไกลแม่กักตัวเจ้าของไว้14มื้อคือเขาบอกเนาะคันผ่าน14มื้อไปไหนเฮาบ่เป็นก็แสดงว่าเฮาบ่ติดเชื้อ ค่ะสมมุติว่าเฮาไปแล้วเฮารู้ว่าเฮาติดเชื้อเฮาก็อยู่ในบ้านนั่นล่ะให้ไปอยู่ทุ่งนาทุ่งไร่ก็ได้พี่น้องไปอยู่ในเถียงไร่เถียงนาก็ว่ากันไปเนาะบ้านเฮา ส่งเหล้าส่งน้ำจนกว่าเฮาสิเซาเนาะ เพราะว่าร่างกายเฮามันอัน ยังอ่ะ มันต่อสู้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นไวรัสแม่นบ่พี่น้องมันเป็นไวรัสร่างกายเฮาก็มีไวรัสที่ต่อสู้มีทหารอยู่หันอยู่เฮาต้องเฮ็ดให้ร่างกายเฮาแข็งแรงเนาะกินอาหารที่มันดีๆกินอาหารสุกใหม่กินอาหารร้อนเนาะแล้วก็แยกตัวอยู่ต่างหากเลยบ่ต้องไปใกล้พ่อใกล้แม่จนกว่าผ่านไป14มื้อถ้าสมมุติว่าเฮา14มื้อผ่านไปเฮาเป็นไข้เฮาเซา ก็พักไปสัก2-3มื้อก่อนค่ะมันเซาอีหลีอีเหลือก็จั่งไปหาหมอว่ามันไปตรวจเบิ่งว่ามัน เซาบ่เพราะว่าหยังเนาะอยู่นี่ข้อย ได้อ่านข่าวเนาะพี่น้องว่าเป็นหยังคนอิตาลีเขาคือติดหลายเพราะว่าเขา มาแต่เมืองจีนแล้วเขาไปหาหมอเลยพี่น้องเขาไปหาหมอเลยเขาบ่ได้ หมอก็ตรวจให้เขาเนาะพอหมอตรวจคนนึงหมอก็ไปตรวจอีกคนนึงคนคนนึงไปมันก็เลยติดหลายไปเรื่อยเนาะพี่น้องนี่ล่ะเป็นหยังไงสาเหตุเป็นหยังเขาอยู่อังกฤษเขาคือบ่ให้แบบว่าป่วยแล้วจะบ่ให้เดิน walk in เข้าไปใน โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกพี่น้องนี่ล่ะมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาเป็นหยังเขาคือบ่ให้ย่างเข้าไปตรวจเลยจังซี่นะพี่น้องนี่ล่ะก็สมมุติว่าหมอตรวจผู้นึงหมอตรวจคนต่อไปมาจับคนต่อไปมันก็อาจจะติดได้เนาะ อาจสิเป็นไอสิเป็นจามติดโน่นนี่นั่นก็สิติดไปเบิดจังซี่นะพี่น้องมันก็เฮ็ดให้เป็นสาเหตุเป็นหยังเขาคือให้กักตัวอยู่บ้านบ่ให้ไปหาหมอจังซี่เนาะคือเว้านั่นล่ะพี่น้องไอ อันนี้มันเป็นเชื้อโรคตัวใหม่มันยังไม่มียารักษาก็คือเขาก็รักษาตามอาการคือข้อยเว้าหลายๆคลิปขึ้นมาก็คือรักคันเป็นไข้ก็กินยาพาราเช็ดโตเช็ดหยังเนาะคันไอก็กินยาแก้ไอเนาะอันดับแรกเราต้องเฮ็ดตัวให้เราแข็งแรงพี่น้องสูดอากาศบริสุทธิ์ออกกำลังกายนำแหน่ให้ปอดเรามันทำงานน่ะนะพี่น้องหายใจเข้าลึกๆหายใจออกประมาณเอ็กซ์ไซส์นะพี่น้องออกกำลังกายปอดประสาทมันก็อาจสิหายใจยากแน่ ก็สู้มันพี่น้องเฮาสิบ่คันว่าเฮาบ่สู้เฮาก็สิแพ้มันแม่นบ่เฮาก็ต้องสู้มันคันแม่นเฮาเป็นเฮาก็ต้องสู้มันคันเฮาบ่เป็นเฮาก็อย่าไปใกล้คนที่เป็นแม่นบ่มันเป็นโรคอันระบาดเนาะพี่น้องมันเป็นโรคที่ติดกันง่ายนะคนต่อคนมันบ่แม่นจากสัตว์สู่คนมันก็สิหลีกเลี่ยงได้ง่ายแน่เนาะคือข่อยอันโทรไปบอกเอื้อยก่อน <laughs> ก็บอกว่าโอ๊ยคนก็ตายซุมื้อเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเอื้อยข่อยก็ได้คนก็ตายซุมื้อสิมาอีหยังกระดอกกระเดี้ยแท้อีหยังซี้เนาะเขาว่ามันบ่แม่นเขาว่าอันมีอิหยังก็สิมันจำเป็นก็ซื้อมาไว้เขาว่าจั่งซี้เนาะคือจั่งเป็นพวกยาสีฟันพวกอิหยังที่เฮาใช้ประจำอยู่พวกน้ำมันอิหยังจั่งซี้เฮาสิบ่ต้องออกไป เฮาสิบ่ต้องออกไปเจอผู้คนหลายเนาะพี่น้องเป็นหยังเขาคือให้กักตุนอาหารเพราะว่าอันดับหนึ่งพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮาพวกเฮาซื้อมาได้อยู่แล้วพวกน้ำปลาผงชูรสอิหยังที่เฮาใช้ประจำชีวิตในชีวิตประจำวันยาอนามัยยารักษาโรคเนาะถ้าสมมุติว่าเฮาซื้อมาไว้แล้วเนาะตีไปเลยแล้วตีไปสัก2 เดือนเนาะ สมมุติว่าเฮาซื้อมาไว้แล้วเฮาก็โอกาสที่เฮาสิไปเจอผู้คนอยู่ตลาดอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไอ้สถานที่ต่างๆเนี่ยมันก็สิน้อยลงแม่นบ่มันก็สิควบคุม ในการแพร่เชื้อโรคได้อีกทางหนึ่งเด้พี่น้องบ่แม่นว่าโอ๊ยสิไปกักตุนอีหยังบ่แม่นเด้พี่น้องล่ะ บ่มันบัดนี้อีกอย่างหนึ่งเนาะบ้านเฮาก็จะแม่นกระดอกกระเดือกกระเดือกกระดอกอีหลีอีเหลือเนาะพี่น้องก็ สถานการณ์จังซี่อันคนก็แฮ่งตกงานแม่นบ่ก็ยังไปขึ้นราคาของข้อยก็งึดหลายอีหลีเด้พี่น้องเป็นหยังต้องไปขึ้นราคาของนำน้ำปลาผงชูรสอิหยังสิไปก็คงราคาเก่าไว้เป็นหยังเนาะบ่แม่นว่า คนเดือดร้อนล่ะสิพากันเอากำไรกับประชาชนมันบ่ถูกบ่ต้องเด้แม่นบ่พี่น้อง น้ำมันก็สิขึ้นราคาข้อยก็งึดหลาย ข้อยก็สิให้ข้อยเว้าในถอยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้มันอันราคาก็ให้มันอัน จะสิขึ้นท้อน่ะนะเขาก็แฮ่งเดือดร้อนงานก็บ่มีเฮ็ดเงินไอ้รัฐบาลก็แฮ่งบ่ได้มาซอยมาเหลือ อยู่นี่ก็ยังว่าดีจักหน่อยอยู่เด้พี่น้องผู้ใดบ่ได้เฮ็ดงานเขาก็ อัดฉีดเงินผลิตเงินเพิ่มขึ้นมาเลย สั่งผลิตเพิ่มขึ้นมาเลยเงินนี่ ไปแจกเลย <laughs> ไปแจกเลย คนตกงานบ่ คนตกงานได้เท่าใดผู้ใดเสียภาษีก็ได้ภาษีเงินคืนพี่น้อง ก็ยื่นภาษีคืนได้เขาก็ให้เขาบัญชีไปเลยส่งเรื่องเข้าไปเขาก็โอนเข้าบัญชีให้เลยหรือว่า ผู้ใดอันมีอัน mortgage ส่งบ้านบ่ก็เขียนจดหมายไปเลยส่งอีเมลหรือว่าโทรศัพท์ไประงับการจ่ายอัน mortgage บ้านไป3 เดือนจังซี่เขาก็ซอยแบบจังซี่พี่น้องอยู่นี่นะ นั่นละเรื่องการรักษาพยาบาลคือกันเนาะเขาก็จะมีผู้ใด มีปัญหาหรือว่าคิดว่าเจ้าของติดก็โทรไป111เขาก็สิ111เขาก็สิแนะนำว่าเขาควรสิเฮ็ดจั่งใดค่ะสมมุติว่าอาการโคม่าเขาให้เฮ็ดจั่งใดเขาอาจจะพอถึงอาการตัวนั้นแล้วเขารักษาเจ้าของบ่ได้แล้วเขาอาจจะมีหมองสำหรับคนที่ป่วยหนักเข้าไปรักษาจังซี่เนาะสำหรับคนที่ป่วยบ่หลายคือจังเป็นหวัดเป็นไอธรรมดานี่ก็ถึงอยู่บ้านแม่นบ่พี่น้องไปคันไปโรงพยาบาลก็สิอันเสียอันเอียล่ะ ไอ้เตียงสำหรับแทนที่เขาจะให้คนที่อาการโคม่าได้นอนได้รักษามันก็เลยเสียโอกาสหม้องนี้ไปเนาะสำหรับคนที่เป็นเล็กๆน้อยๆเขาจังว่าให้อยู่บ้านนะพี่น้องผู้ใดคิดว่าเจ้าของเป็นก็รักษาเจ้าของจังซี่นะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ล่ะก็ต่อสู้ไปนำกันพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิสิ้นสุดตอนใดบ่แม่นว่าเฮาติดหน่อยแล้วเฮาสิ อิหยังล่ะเขาพ้นวิกฤตไปได้พี่น้องมันติดไปเรื่อยจนกว่าเฮาสิควบคุมโรคได้จนกว่าเฮาคนที่ ติดอยู่บ้าน คนที่บ่ติดก็บ่ต้องไปเอาติดมาเพิ่มจังซี่นะพอเชื้อมันตายตายตายไปเบิดมันก็สิเบิดไปจังซี่เนาะ คือประเทศจีนเขาคือกันเขาก็ ปิดเมืองทันทีเลยปิดเมืองแล้วให้อยู่ในบ้านผู้ใดสิมาซื้อกับข้าวก็ให้ออกมาคนนึงมาซื้อกับข้าวอิหยังจังซี่นะพี่น้อง ให้มาซื้อกับข้าวห้ามเข้าห้ามออกอิหยังซี่เขาก็เลยควบคุมโรคได้เร็วขึ้นได้เร็วกว่าที่ คือประเทศอังกฤษนี่ก็บ่ฟังว่าซั่นซะประเทศอิตาลีก็บ่ฟังจังซี่ประเทศไทยเฮาก็ ติด200อยู่กรุงเทพกับปิดเมืองกรุงเทพเอาคนบ่มีงานทำเขาก็แห่เมือบ้านตัวพี่น้องผู้ใดสิอยู่กรุงเทพล่ะเงินบ่มีจักบาท บ้านก็เช่าเขาก็ซื้อสิเอาไสมากินเขาก็เมือบ้านมันถูกแล้วล่ะพี่น้องมันถูกแล้วที่เขาเมือบ้านน่ะดีกว่าให้เขาอยู่หันอดตายจี้ปล้นซิงกันแม่นบ่เมือบ้านเนี่ยไปหากบหาเขียดหาปูหาปลาได้กินได้อยากเนาะพี่น้องถึงว่ามันสิบ่ได้หรูหราฟูฟ้าแต่ว่ามันก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เนาะสำหรับอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เข้าป่าหานกหาหนูกินกะพอได้กินอยู่นะพี่น้องนกตัวหนึ่งก็กินได้เบิดเฮือนเนาะหนูตัวหนึ่งเอามาลาบมาก้อยเนี่ยก็ได้เบิดเฮือนจังซี่เนาะปลาตัวหนึ่งก็มาป่นก็กินได้เบิดเฮือนจังซี่เนาะสำหรับ Isaan บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะมาอัปเดตเรื่องราวให้ฟังเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกให้ฟังเนาะมื้อนี้ก็มาเว้าวอยหอยสังให้ฟังตามภาษาข่อยนั่นนะเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ